นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าสถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยมีแนวโน้มจะสูงขึ้นโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มีการระบาดในสถานบันเทิงไม่ว่าจะเป็นนักเที่ยวพนักงานนักดนตรีในพื้นที่รอบๆกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงพนักงานได้มีการเดินทางไปหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นชลบุรีและที่อื่นจึงต้องมีมาตรการเข้มข้นทั้งนี้ที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินมีมติปรับพื้นที่เพื่อการควบคุมโรคโดยกำหนดจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง 5 จังหวัดคือ กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ นครปฐม พื้นที่ควบคุมสีส้มมี 9 จังหวัด ประกอบไปด้วยสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ชุมพร ตาก ราชบุรี ชลบุรี สุพรรณบุรี นราธิวาส และกาญจนบุรี ส่วนจังหวัดที่มีการเฝ้าระวังสูงสีเหลืองมี 10 จังหวัดได้แก่ พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา เพชรบุรี ระนอง ระยอง สงขลา ยะลา ขอนแก่น และที่เหลืออีก 53 จังหวัด เป็นพื้นที่เฝ้าระวังสีเขียวค่ะโดยมาตรการที่จะดำเนินการในจังหวัดสีแดงกำหนดว่าร้านอาหารเปิดไม่เกิน 21 นาฬิการับประทานอาหารในร้านได้แต่งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่วนสถานบันเทิงเปิดได้ไม่เกินเวลา 3 ทุ่มสามารถรับประทานอาหารได้เช่นกันแต่ห้ามดื่มสุราและห้ามจำหน่ายเนื่องจากสถานการณ์ขณะนี้ในกรุงเทพและปริมณฑลพบว่าความเสี่ยงอยู่ที่สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะรวมถึงการดื่มสุราจึงต้องเข้มงวดส่วนศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเปิดได้ตามปกติแต่ต้องดำเนินการแบบ New Normal สถานศึกษาให้เปิดได้ตามปกติสถานที่ออกกำลังกายฟิตเนสเปิดได้แข่งขันได้โดยจำกัดผู้ชมส่วนจังหวัดสีส้มร้านอาหารเปิดได้ไม่เกิน 5 ทุ่มรับประทานอาหารดื่มสุราได้สถานบันเทิงผับบาร์เปิดไม่เกิน 5 ทุ่มดื่มสุราได้แสดงดนตรีสดในร้านได้แต่งดเต้นรำงดกิจกรรมที่มีการเบียดเสียดส่วนห้างสรรพสินค้าสถานศึกษาสถานออกกำลังกายเปิดได้เช่นเดิมค่ะในขณะที่จังหวัดสีเหลืองเปิดได้ไม่เกินเที่ยงคืนรับประทานอาหารได้ดื่มสุราได้ผับบาร์คาราโอเกะเปิดได้ไม่เกินเที่ยงคืนแสดงดนตรีสดได้ดื่มสุราได้รับประทานอาหารได้แต่งดการเต้นรำส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสีเขียว 53 จังหวัดเปิดได้ตามปกติโดยดำเนินการตามกฎหมายและมาตรการควบคุมโรคทั้งนี้จะเสนอเข้าที่ประชุมศบคชุดเล็กในวันที่ 7 เมษายนโดยมาตรการนี้จะดำเนินการ 2 สัปดาห์และประเมินสถานการณ์อีกครั้งค่ะ